ต่อไปเป็นรายการแข่งขัน
จบรายการที่
ว่ายกบ ยี่สิบห้า เมตร รุ่น เจ็ดปีชาย
หนึ่งหกศูนย์ กบ ยี่สิบห้า เมตร เจ็ด ปีชายชุดที่สอง ลู่ที่หนึ่ง กันตพัฒน์อนุบาลตากสินระยอง ลู่ที่สอง ชัยพัฒน์วิกตอรี่ทีม ลู่ที่สาม ปุณณวิทย์เฮอริเคนเอสซี ลู่ที่สี่ ณภัทรอนุบาลตากสินระยองลู่ที่ห้าชนกนันท์ระยองสวิม
คุณอยู่ช่องว่ายที่สามครับ
ลู่ที่หก ธนกรอนุบาลบ้านค่าย
ท่านี้คือท่าที่พี่ปุณถนัดที่สุดเลยครับ
ลู่ที่เจ็ด ธนวัฒน์
ลุ้นว่าปุณจะได้ทำคะแนนเท่าไหร่นะครับ
มัธยมตากสิน และลู่ที่แปด ณัฐกิจอนุบาลตากสินระยอง
ดูว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะ ออกตัวมาแล้วครับปุณณวิทย์ steam มาลูก steam มา โอ้ ปุณ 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 ยี่ห้า คุณได้ยี่ห้าหนึ่งเจ็ด
ครับก็ ไม่ต้องกังวลนะครับนักกีฬาถ้าไหวไปต่อถ้าไม่ไหวให้เกาะนะครับ
เอาเร็วอีกนิดเดียวโซ่โซ่